สุขติของผู้มีศีลพิกุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจากเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นพิคุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละปานาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาตวางท่อนไม้วางสัตร,รามีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรง อุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลพระหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพ์ยมากพิขุทั้งหลายผู้ตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิกุททั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละอธินนาทานเว้นขาดจากอธินนาทานถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากภิกุทั้งหลายผู้ตัสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิคุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละการประพฤติผิดในการ,รมเว้นขาดจากการประพฤติผิดในการ,รมคือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันทำรักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในศินไหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัยไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้นเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาล ตระกูลพราหมณมหาศาลหรือตระกูลขหาหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตัตย์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตย์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละมุสาวาสเว้นขาดจากมุสาวาสไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดีไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดีไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดีอันเขานําไปเป็นพยานถามว่าบุรุษผู้เจริญท่านรู้อย่างไรจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็นเมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็นเพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรไรก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขูทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลพระหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากทิขุทั้งหลายผู้ตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตสัต์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องผู้ตสัต์นั้นผู้อุบัติแล้วทิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ทิขูทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากการส่อเสียดได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายโน้นแต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกันอุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพียงเป็นคนยินดีในการพร้อมเพียงเป็นคนพอใจในการพร้อมเพียงกล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพียงกันเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสน <at> ด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโน,นกรรมของเขาตรงคติของเขาตรง อุบัติของเขาตรงพิขูทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีรั์มาก มีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายภูตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัตย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัตด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัตแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละการกล่าวคำหยาบเสียเว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษสนอโสดให้เกิดความรักเป็นคำฟูใจเป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกันเป็นที่ใครที่พอใจของมหาชนกล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณมหาศาลหรือตระกูลข้าหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วที่ขู่ทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ทิกขูทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละคำพูดเพอเจอ เว้นขาดจากคำพูดเพอเจอร์กล่าวแต่ในเวลาอันสมควรกล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัยกล่าวแต่วาจามีที่ตั้งมีหลักฐานที่อ้างอิงมีเวลาจบประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่เวลาเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขูทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตัสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตัสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วทิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ทิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชาคือเป็นผู้ไม่โลภเพ่งแรงวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเรา เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมรโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณมหาศาลหรือตระกูลข้าหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขูทั้งหลาย ภูตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุษรายว่าสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์มีสุขบริหารตนอยู่เถิดเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขหหบดีมหาศาล อันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายภูตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ที่ขูทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีความเห็นถูกต้องมีทัศนะไม่วิปริตว่าทานที่ให้แล้วมียันที่บูชาแล้วมีการบูชาที่บูชาแล้วมีผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีโลกอื่นมี มารดามีบิดามีโอปปาติกะสัตว์วมีสมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มีเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลข้าหบดีมหาศารอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากภิขุทั้งหลายผู้ตัสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้